สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Spell ปี สองพันยี่สิบ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่มาร์คซึ่งเป็นแฟนของวิโอลาเขาได้หยอกเล่นกับแฟนของเขา เพราะวิโอลาติดอยู่ในห้อง และเธอก็บอกให้มาร์คพังประตูให้เธอออกมา แต่ว่ามาร์คก็บอกว่าประตูนั้นมันแพงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะ ผมจะไม่ยอมพังมันเพื่อคุณหรอก แต่ในที่สุดเขาก็สะเดาะกุญแจเพื่อให้เธอออกมาได้ ก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกัน และมาร์คก็มาทำงาน โดยที่เขาทำงานเป็นทนายความที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้มาพบกับลูกค้า และได้รับปากกับลูกค้าว่าเขาจะสู้คดีนี้ให้อย่างเต็มที่ แม้ว่าโจทก์ที่ฟ้องพวกเขาจะเป็นคนดำเหมือนกับมาร์คก็ตาม มาร์คก็ได้เข้ามาทำงานในห้องส่วนตัว และมีสายโทรเข้ามา และเลขาของเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่โทรมาจากรัฐเคนตักกี้ และทันใดนั้นเมื่อมาร์ครับสาย โดยปลายสายบอกว่ามีข่าวร้ายเรื่องพ่อของคุณแจ้งให้ทราบเพราะตอนนี้พ่อของคุณเสียชีวิตแล้ว และที่ต้องแจ้ง เพราะว่าเขามีเรื่องบ้านที่เป็นมรดกต้องจัดการ ก่อนที่มาร์คจะกลับบ้านและมาคุยกับครอบครัว โดยเขามีลูกชายชื่อไทดอน และลูกสาวชื่อแซม มาร์คเล่าให้ครอบครัวฟังว่าเขาไม่เจอพ่อตั้งแต่เด็กๆแล้ว มาร์คเล่าให้ฟังอีก เขาหนีออกจากบ้านและไม่กลับไปอีกเลย เพราะพ่อของเขาเป็นคนไม่ดี และวีโอลาก็บอกกับลูกๆของเธอ ว่าเราจะหยุดกิจกรรมทุกอย่าง และเราจะไปที่บ้านของมาร์คเพื่อแสดงความเคารพศพครอบครัวของมาร์คได้เดินทางไปเคารพศพ โดยทางครอบครัวนั่งเครื่องบินส่วนตัวไป โดยที่มาร์คเป็นคนขับเครื่องบินเอง มาร์คได้เปิดเพลงให้ลูกฟัง แต่ดูเหมือนว่าลูกเขาจะไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาสนใจเล่นแต่โทรศัพท์ก่อนที่เขานั้นจะแวะออกมาเติมน้ำมันเครื่อง และในร้านชำข้างปั๊มมาร์คก็พบว่ามีพวกโครงกะโหลกกับพวกสัตว์ที่ถูกดองเอาไว้เต็มร้านไปหมด และก็มีคนแปลกหน้ามาคุยกับไทดอน และเขาก็ขอดู iPhone ของไทดอน ก็จะบอกว่านายคงรวยมากสินะ และเขาก็ถามว่า iPhone นี้ราคาเท่าไหร่ ไทดอนก็บอกว่าเขาไม่รู้ และบอกว่าพ่อของเขาซื้อมาให้ ในขณะที่มาร์คมาซื้อของในร้านขายของชำ และคนขายก็ถามเขาว่านายไม่ได้จะไปที่ตีนเขาใช่ไหม มาร์คก็บอกว่าเขาจะไปที่ตีนเขานั่นแหละ คนขายของชำเลยบอกว่าเอาเครื่องรางในร้านเขาไปด้วยสิ แต่มาร์คก็บอกว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนั้น ก่อนจะเดินออกจากร้านไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งประตูห้องน้ำเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวที่เอาไว้กันผี และชายแปลกหน้าก็ถามไทดอนอีกว่านายมาที่นี่ทำไม เขาก็บอกว่าปู่ของฉันตาย และเขาอาศัยอยู่ที่ตีนเขา ชายแปลกหน้าก็ทำท่าตกใจ และบอกว่าฉันไปดีกว่า และเมื่อมาร์คกลับมาจากห้องน้ำ ทางครอบครัวก็ได้มาขึ้นเครื่องบิน ก่อนที่จะมีตำรวจขับรถมาหาพวกเขา และมาร์คก็เอาใบอนุญาตขับเครื่องบินให้ตำรวจดู ตำรวจก็บอกว่าฉันไม่ได้ว่าอะไร ฉันแค่มาดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และตำรวจก็ถามว่าวันนี้จะไปไหนหรอ แต่มาร์คก็ไม่ตอบ และบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผมขอไปหาครอบครัวก่อนนะ เพราะพายุกำลังจะมา และทั้งครอบครัวก็เดินทางด้วยเครื่องบินไปยังบ้านพ่อของมาร์คอีกครั้ง ขณะที่อยู่ในเครื่อง วีโอลาบอกกับมาร์คว่าเขาเลี้ยงลูกไม่ดี ทำให้ไทดอนกลายเป็นเด็กหยิ่งผยอง และวีโอลาก็ได้บอกว่าการที่คุณโตมาจากป่านั่นมันเปลี่ยนชีวิตคุณ และสถานการณ์นอกเครื่องบินก็แย่ลงเรื่อยๆ โดยมีพายุเข้าขณะที่เครื่องบินกำลังขับไป และก็มีฟ้าผ่ามาอีกด้วยและก็ทำให้มาร์คควบคุมเครื่องไม่อยู่และทำให้เครื่องบินตกมาร์คตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาก็พบว่าเขานอนอยู่บนเตียงหลังหนึ่งและก็พบว่าตัวเองมีแผลอยู่ที่เท้ามาร์คพยายามลุกขึ้นยืนแต่ว่าเขาก็เจ็บเกินไปกว่าที่จะเดินไหวแต่เมื่อมองออกไปข้างนอกเขาก็พบว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งและก็มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อลูอิสเดินมาหาเขาและมาร์คก็ได้ถามว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเธอก็บอกว่าเขาอยู่ห้องใต้หลังคาบ้านเธอเองและลูอิสก็บอกให้มาร์คไปนอนบนเตียงก่อนและค่อยคุยกันและเขาก็บอกว่าผมแค่อยากรู้ว่าผมมาที่นี่ได้ยังไงและครอบครัวผมอยู่ที่ไหนก่อนลูอิสจะเรียกชายแก่ที่ชื่อว่าเออให้ขึ้นมามาร์คก็ได้พูดอีกว่าผมแค่อยากรู้ว่าครอบครัวผมอยู่ไหนก่อนที่จะมีชายรูปร่างใหญ่ชื่อเลวิสดึงมาขึ้นไปไว้บนเตียงและมาร์คก็บอกว่าผมมากับครอบครัวแต่เออก็บอกว่าในเครื่องบินมีแค่นายคนเดียวก่อนที่ลูอิสจะเป่าอะไรบางอย่างใส่เขาและเขาก็สลบลงในตอนเช้าลูอิสเอาตุ๊กตาที่ทำเองให้เออถุยน้ำลายใส่ขณะที่เลวิสกำลังขุดหลุมบางอย่างอยู่ที่บริเวณบ้านลูอิสได้มาคุยกับมาร์คว่านอนยาวเลยนะก่อนมาร์คจะบอกว่าลูอิสช่วยผมด้วยผมต้องการรถพยาบาลลูอิสก็บอกว่าแถวนี้ไม่มีรถพยาบาลและมาร์คก็บอกว่าเขายินดีจ่ายเงินให้เธอไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตามเพื่อให้เขาได้กลับไปหาครอบครัวและผมขอใช้โทรศัพท์ของคุณหน่อยลูอิสก็บอกว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกโดยเฉพาะโทรศัพท์เพราะบ้านเราไม่มีโทรศัพท์และลูอิสก็บอกว่าฉันมีอะไรบางอย่างที่จะให้นายรู้สึกดีขึ้นและเธอก็หยิบตุ๊กตาที่เออถุยน้ำลายใส่ออกมาและบอกว่านี่คือตุ๊กตาบูกิตี้และมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้นายยืนหยัดได้และมันจะเป็นตัวแทนของเธออะไรที่เกิดขึ้นกับมันก็จะเกิดขึ้นกับนายด้วยบูกิตี้ก็เหมือนเวทมนต์มันเป็นผู้ช่วยเยียวยาและลูอิสบอกว่านี่มันคือของดีเลยนะและมันช่วยให้นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมและลูอิสก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้นายดูและลูอิสก็เอาตุ๊กตามาวางไว้ริมหน้าต่างก่อนที่เธอจะโรยเกลือไว้ริมหน้าต่างด้วยและบอกว่าฉันโรยไว้เพื่อให้ปีศาจมาเอาตัวนายไม่ได้และหลังจากนี้ให้นายพักผ่อนให้สงบนะและลูอิสก็หัวเราะออกมาก่อนที่เธอจะออกจากห้องและล็อกประตูขังเอาไว้มาร์คพยายามหนีออกไปจากที่นี่โดยเขาพยายามยืนด้วยตัวเองแต่เขาก็เจ็บเท้าเป็นอย่างมากและพยายามออกไปเปิดประตูแต่ประตูก็ถูกล็อกอยู่แต่เขาก็สามารถเปิดหน้าต่างและปีนออกมาข้างนอกได้และเขาก็ปีนอยู่บนหลังคาบ้านและขณะเดียวกันลูอิสได้มาดูม้าที่เขาเลี้ยงไว้ทำให้มาร์คต้องหนีโดยการเดินไปบนหลังคาเรื่อยๆในขณะที่เขาเจ็บเท้าเป็นอย่างมากและมาร์คสังเกตเห็นว่าบนหลังคาโรงนามีรูอยู่เขาเลยชะเง้อมองลงไปก็พบว่ากลุ่มชาวบ้านกำลังร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานโดยลูอิสบอกกับชาวบ้านว่าวันนี้เธอมีของดีมาให้ทุกคนดูและเธอก็ได้เรียกลอเรนซึ่งเป็นชาวบ้านที่มีอาการป่วยที่พูดไม่ได้ออกมาข้างหน้าก่อนที่ลูอิสจะให้เออนั้นเชือดคอแมวและเอาลิ้นของแมวใส่ไว้ในตุ๊กตาซึ่งเป็นตัวแทนของลอเรนและทันใดนั้นเองลอเรนก็หายจากอาการป่วยและเธอก็พูดขึ้นมาได้ทันทีแต่ลูอิสก็บอกว่าเห็นไหมว่าเธอหายแล้วแต่เรายังไม่เสร็จแค่นี้นะเพราะว่าตอนนี้จูเลียสถูกรถชนและตาของเขาบอดสนิทและลูอิสก็บอกให้เออเอาตาแมวไปใส่ที่ตุ๊กตาของจูเลียสและก็เอาตราแพะไปใส่ที่ตาของจูเลียสหลังจากนั้นจูเลียสก็กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งลูอิสก็ถามว่านายมองเห็นอะไร จูเลียสก็บอกว่าผมมองเห็นเขาพร้อมทั้งชี้นิ้วไปที่มาร์คที่กำลังส่องดูพวกเขาอยู่จากรูบนหลังคาแต่ว่ามาร์คก็หลบไปได้ทันและทันใดนั้นลูอิสกับเออร์ก็ได้ออกมานอกโรงนาและเดินไปหามาร์คที่ห้องใต้หลังคาซึ่งมาร์คพยายามปีนกลับเข้าไปที่ห้องใต้หลังคาและเขาก็กลับมาได้ทันเวลาก่อนที่จะถูกจับได้เมื่อลูอิสเข้ามาเธอก็เห็นมาร์คนอนอยู่แต่ลูอิสก็พบว่าหน้าต่างในห้องเปิดอยู่มาร์คก็บอกว่าเขาแค่ต้องการอากาศหายใจแค่นั้นเองและลูอิสก็บอกว่าตัวนายเปียกทั้งตัวเลยนะไม่ได้ออกไปตากฝนมาใช่ไหมมาร์คก็บอกว่าคุณล้อเล่นหรือเปล่าผมเจ็บขนาดนี้ผมจะออกไปได้ยังไงและลูอิสก็ถามว่าเห็นอะไรบ้างตอนเปิดหน้าต่างออกไปมาร์คก็บอกว่าเขาไม่รู้ลูอิสก็บอกว่าเรากำลังจะฟื้นคืนชีพและอีกไม่นานก็คงจะได้เห็นมาร์คถามว่ามันเป็นการรักษาแบบใช้ตุ๊กตาใช่ไหมก็จะบอกว่าคุณพูดเหมือนพ่อผมเลยแต่ผมพูดด้วยความเคารพนะคุณคิดว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริงหรอผมคิดว่ามันเป็นการที่คุณคิดไปเองว่ามันมีจริงมันเลยมีจริงซะมากกว่าแต่ลูอิสก็บอกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ฉันก็ยังจำเป็นต้องทำอยู่ดีก่อนที่เธอจะออกจากห้องไปเมื่อตื่นเช้าขึ้นมามาร์คได้ทานอาหารแต่เขาไม่ได้สังเกตเลยว่าตุ๊กตาของเขาที่อยู่ริมหน้าต่างขยับตาเองได้และลูอิสก็เข้ามาในห้องและมาร์คก็บอกกับเธอว่าผมขอโทษนะลูอิสที่ผมพูดไม่ดีกับคุณเมื่อวานผมหงุดหงิดเพราะผมคิดถึงลูกและมาร์คก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยมาที่นี่กับพ่อตอนสมัยยังเป็นเด็กและลูอิสก็ทวนความทรงจำของมาร์คว่าใช่คนที่มาพร้อมกับไม้เรียวใช่ไหมและฉันจำแผลเป็นบนหัวนายได้มาร์คก็บอกว่าผมใช้เวลาถึง ยี่สิบห้า ปีสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองแต่ลูอิสก็บอกว่านายทำไม่ได้หรอกจิตวิญญาณของนายมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะนายเป็นคนที่นี่และลูอิสก็เอาอาหารมาให้มาร์คกินอีกและมาร์คก็เล่าให้ฟังว่าตอนเขาตื่นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างลูอิสก็บอกว่านั่นคงเป็นเสียงกระดิ่งแต่ว่ามาร์คก็บอกว่าเสียงที่ผมได้ยินเป็นเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของผมและตอนนี้คงมีคนตามหาผมอยู่แต่ลูอิสก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะไม่มีของแบบนั้นในบ้านหลังนี้มาร์คก็บอกว่าเขาคงจะฝันไปเองนั่นแหละและมาร์คก็ถามลูอิสว่าคุณเก็บกระดูกไว้ทำไมลูอิสก็บอกว่าเอาไว้ทำนายอนาคตน่ะและมันก็ทายว่าวันพระจันทร์สีเลือดใกล้เข้ามาแล้วพอพิษออกหมดนายก็จะได้เจอกับครอบครัวอีกครั้งและวันพระจันทร์สีเลือดก็เหลืออีกแค่สองวันก็จะมาถึงและมาก็ถามว่าและคุณจะล็อกประตูขังผมไว้ทำไมลูอิสก็ตอบว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวนายเองและฉันก็จะอยู่ข้างนายและมาร์คก็เอาโครงกระดูกที่ลูอิสทิ้งเอาไว้มาเรียงต่อกันและเขาก็พบว่ามันเป็นโครงกระดูกนิ้วมือของคนและเขาก็เพิ่งรู้ว่าอาหารที่เขากินไปเมื่อเช้ามันเป็นเนื้อคนทำให้เขาถึงกับอาเจียนออกมาและเมื่อลูอิสออกไปจากห้องมาร์คก็ได้สะเดาะกุญแจและก็แอบลงมาข้างล่างบ้านและเขาก็เกือบถูกลูอิสจับได้แต่เขาก็ได้หยิบไฟฉายในบ้านและวิ่งหนีออกไปจากบ้านจนได้แต่ไม่นานลูอิสก็ได้ขึ้นไปหามาร์คและก็พบว่ามาร์คหายตัวไปแล้วลูอิสเลยตะโกนเรียกเออและเลวิสให้ไปช่วยกันตามหาตัวมาร์คโดยมาร์คนั้นได้เอาไฟฉายและหนีเข้าไปในป่าแต่เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักก่อนที่เขาจะล้มลงและคิดถึงลูกกับเมียแต่เขาก็ลุกขึ้นมาได้ และพยายามหนีเข้าไปในป่าจนไปเจอกับซากเครื่องบินของเขาที่ตกลงมาและมาเปิดประตูเครื่องบินและพยายามหาลูกเมียของเขาแต่ก็ไม่พบซึ่งเขาพบแต่รอยเลือดและมาร์คก็สังเกตเห็นว่าที่บ้านหลังหนึ่งเปิดไฟทิ้งไว้อยู่และเขาก็คิดว่าลูกกับเมียของเขาอาจจะอยู่ข้างในบ้านหลังนั้นก่อนที่เขาจะเดินไปที่บ้านหลังนั้นแต่ก็ไปไม่ถึงเพราะถูกจับได้และถูกกระแทกตัวจนล้มลงและเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่บ้านของลูอิสเหมือนเดิมและวันนี้มันเป็นวันพระจันทร์สีเลือดที่ลูอิสบอกว่าจะมีพิธีใหญ่และจะทำให้เขาได้เจอกับครอบครัวและเมื่อมาร์คเอาผ้าพันแผลออกก็พบว่ามีเหล็กแหลมถูกตอกเอาไว้ที่ฝ่าเท้าของเขาและมาร์คก็ได้ดึงออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เขาจะเปิดประตูแล้วลงไปด้านล่างและเรียกหาลูกกับเมียก่อนที่เขาจะพบว่ามีหลุมสามหลุมถูกฝังไว้หน้าบ้านและเมื่อเขาเห็นดังนั้นเขาเลยรีบวิ่งและเอามือไปขุดหลุมแต่เขาก็ไม่พบศพเมียกับลูกตัวเองแต่กลับพบศพสัตว์ต่างๆเช่นหมูกับแพะและมาร์คก็ตัดสินใจเข้าไปที่โรงนาและเปิดประตูชั้นใต้ดินและก็เดินเข้าไปและเรียกชื่อลูกกับเมียของเขาแต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับแต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นศพคนและก็ตุ๊กตาจำนวนมากก่อนที่เขาจะเจอรูปใบหนึ่งซึ่งเป็นรูปของทั้งลูอิสเออร์และเลวิสซึ่งรูปนั้นระบุว่าเป็นปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แสดงว่าครอบครัวนั้นอยู่มาเป็นร้อยๆปีแล้วโดยใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างและมาร์คก็ได้เจอกับตำราเวทมนต์และก็พบว่าพวกเขาทำเวทมนต์ใส่เขาก่อนที่เขาจะอ่านตำราและทำตุ๊กตาอะไรบางอย่างขึ้นมาและมาร์คก็เข้ามาในบ้านและก็พบว่ามือถือของทั้งครอบครัวถูกเก็บเอาไว้แต่ทุกเครื่องก็แบตหมดมีแต่มือถือของไทดอนที่ยังมีแบตเหลืออยู่ซึ่งเขาก็เก็บเอาไว้กับตัวและในตอนนั้นครอบครัวของลูอิสก็กลับมาพอดีและมาร์คก็ได้กลับมานอนอย่างที่เดิมและเขาก็เอาเหล็กแหลมเสียบเข้าไปในเท้าด้วยความเจ็บปวดและทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นและทั้งเออลูอิสและเลวิสก็ได้ขึ้นมาหามาร์คลูอิสบอกว่าไหนขอดูเท้าของนายหน่อยและมาร์คก็ถามว่าคืนนี้ใช่ไหมคืนพระจันทร์สีเลือดและลูอิสก็บอกให้เขานอนหลับลงและให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคืนนี้และมาร์คก็หยิบมือถือของไทดอนขึ้นมาหาสัญญาณโทรศัพท์ขณะที่แบตโทรศัพท์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเขาก็โทรศัพท์ไปหาตำรวจและตำรวจที่รับสายก็คือตำรวจที่เขาเจอที่ปั๊มน้ำมันเขาก็เล่าให้ฟังว่าเครื่องบินของเขาตกและตำรวจก็เล่าให้ฟังว่าเมียกับลูกสาวของเขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อหาตัวเขาแต่ว่าเราไม่เจอลูกชายของคุณและตำรวจก็ถามว่าคุณอยู่ที่ไหนพวกเราจะไปรับมาร์คก็บอกว่าเขาอยู่บ้านที่มีแต่คนแก่ที่ชื่อลูอิสและผัวของเธอที่ชื่อว่าเออมาร์คก็บอกว่าได้โปรดมารับผมหน่อยและตำรวจก็บอกว่าเรารู้จักบ้านหลังนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาคุณและเมื่อรู้ว่าตำรวจกำลังจะมามาร์คก็ได้ดึงเหล็กแหลมออกจากเท้าของตัวเองก่อนจะพันผ้ากลับไปที่เดิมหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาที่บ้านลูอิสและทันใดนั้นลูอิสก็รีบขึ้นมาหามาร์คก่อนที่จะเอามือตบไปที่ตุ๊กตาของเขาทำให้เขาถูกกดไว้กับเตียงและเธอก็มัดตุ๊กตาด้วยเชือกทำให้ตัวของมาร์คถูกมัดไว้กับเตียงและลูอิสก็มาคุยกับตำรวจก่อนที่ตำรวจจะได้โทรศัพท์ไปหามาร์คแต่มาร์คก็ตอบกลับไปไม่ได้เพราะว่าตุ๊กตาของเขาถูกมัดเชือกถูกปิดปากเอาไว้และมาร์คก็ตัดสินใจ เอาตุ๊กตาของตัวเองติดตัวและแอบลงไปด้านล่างและลูอิสได้เข้ามาในบ้านพอดีและเจอกับมาร์คและเธอก็บอกให้เออไปตามลูอิสมาแต่มาร์คก็ได้หนีไปได้และเขาก็มาโผล่ตัดหน้ารถตำรวจและก็ขอตำรวจเข้าไปในรถซึ่งในขณะนั้นตัวเขายังเหมือนถูกมัดอยู่ทำให้ตัวของเขาแข็งและไม่สามารถพูดได้และมาร์คก็ได้ดึงเชือกที่มัดปากของเขาที่ตุ๊กตาออกทำให้เขาพูดได้และมาร์คก็ได้บอกตำรวจว่าเออกับลูอิสขังผมเอาไว้แต่ตำรวจก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้พวกเขาน่ารักจะตายมาร์คก็บอกว่าพวกนั้นเป็นเหมือนพวกหมอผีและมีลัทธิเลยและหัวหน้าพวกนั้นก็คือลูอิสนั่นแหละเธอควบคุมทุกคนแต่ตำรวจไม่ได้พาเขาหนีตำรวจขับรถพามาร์คกลับไปหาลูอิสและตำรวจก็เอาปืนจ่อหัวมาร์คและบอกว่าแกกับเมียไม่ฟังฉันเองนะและทุกคนก็ลากตัวมาร์คเข้าไปในโรงนาส่วนลูอิสก็ได้มาคุยกับตำรวจว่าคืนนี้เราจะมีพลังมากเป็นพิเศษและทุกคนจะได้เห็นทุกชิ้นส่วนของเขา ชาวบ้านทุกคนจับมาร์คเข้าไปขังไว้ในโรงนาและเขาก็ได้เห็นเมียและลูกของเขาในโรงนาแต่นั่นเป็นเพียงแค่ร่างกายแต่วิญญาณไม่ใช่ลูกเมียของเขาและลูอิสก็ได้เป่ายาสลบใส่มาร์คและก็ลากเขาขึ้นไปบนเตียงและลูอิสก็ได้ง้างมีดจะแทงมาร์คและกำลังจะแทงเข้าไปที่อกของเขาแต่ว่ามาร์คได้จับมีดได้ทันและก็เอาเหล็กแหลมแทงไปที่อกของเออแทนทำให้ชาวบ้านทุกคนแตกกระเจิงซึ่งมาร์คได้ปรุงยาเอาไว้เมื่อตอนอยู่ใต้โรงนาและเขาก็เป่ายาใส่ลูกและเมียของเขาทำให้ทั้งสามคนกลับมามีสติอีกครั้งและมาร์คก็พบว่าลูกชายของเขามือขาดไปแล้วและมาร์คก็ได้บอกกับเมียของเขาว่าผมขอโทษที่พาคุณมาที่นี่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านด้วยกันอย่างปลอดภัยและระหว่างที่ตำรวจกำลังขับรถอยู่นั้นก็มีอะไรบางอย่างพุ่งใส่หน้ากระจกรถซึ่งนั่นคือศพของเออและตำรวจก็ไล่ยิงปีนไปในป่าเรื่อยๆเพราะไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ที่ไหนและทันใดนั้นเองมาร์คก็ได้โผล่ออกมาและเอามีดแทงไปที่เขาและเมื่อลูอิสรู้เรื่องเธอก็เกณฑ์ชาวบ้านทุกคนให้เข้าไปจับมาร์คในโรงนาเพราะว่าเขาเป็นคนฆ่าเออและคนแรกที่บุกเข้ามาในโรงนาคือเลวิสเลวิสได้พุ่งเข้ามาคร่อมมาร์คแต่เลวิสไม่รู้เลยว่ามาร์คได้เอาตุ๊กตาของเขาไปแช่อยู่ในอ่างน้ำทำให้เขาอาเจียนออกมามีแต่น้ำก่อนที่เลวิสจะล้มลงและตายด้วยอาการจมน้ำและลูอิสก็เข้ามาหามาร์คในโรงนาและบอกว่านายนี่ฉลาดจริงๆเพราะอย่างนี้ไงฉันจึงทำตุ๊กตาของตัวเองเก็บเอาไว้และมาร์คก็เลยเป่ายาสลบใส่ลูอิสทำให้ตัวลูอิสยืนตัวแข็งอยู่และมาร์คก็เอาตุ๊กตาออกมาและบอกลูอิสว่านี่ไงผมเลยทำตุ๊กตาของลูอิสให้และเขาก็โยนตุ๊กตาของลูอิสและฟาดด้วยค้อนทำให้ตัวของเธอกระเด็นไปไกลและไฟก็ได้ไหม้โรงนาลูอิสถามมาร์คว่านายจะปล่อยให้คนแก่ถูกไฟไหม้จริงๆงั้นหรอแต่มาร์คก็ได้เดินมาบอกกับเธอว่าคุณสอนผมเยอะมากจริงๆก่อนที่เขาจะเดินออกมาจากโรงนาและเขาก็เอาเกลือโรยไปที่หน้าโรงนาเพื่อไม่ให้ลูอิสออกมาได้และเขาก็บอกว่าถ้ามันขังปีศาจได้มันก็ขังเธอได้เหมือนกันทำให้ลูอิสถูกไฟไหม้ในโรงนาจนเสียชีวิตก่อนที่มาร์คจะมาคุยกับชาวบ้านว่าถ้าไม่อยากโดนก็ถอยไปและเขาก็ได้เดินมาหาครอบครัวและมองโรงนาไฟไหม้ไปด้วยกันก่อนที่จะขับรถตำรวจกลับบ้านและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้และนี่คือหนังเรื่อง Spell ปี สองพันยี่สิบ และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกๆโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง